มองเห็นไหม พวกเรามองออกนะตอนนี้พวกหมูหมากาไก่ก็เป็นพวกกินพวกอุจจาระ มันจะเก็บพวกอุจจาระพวกอะไรต่างๆเขาเรียกเก็บซากศพ นะเก็บซากศพ พวกหมูหมากาไก่ อีแร้ง ไอ้พวกนี้พวกเก็บซากศพ มองเห็นไหมล่ะมองออกไหม หน้าที่ของเขา หมูหมากาไก่พวกนี้ อะไรอาชีพของมันหน้าที่ของมันคือเก็บซากศพ พวกปลวกนี่มันเก็บซากพืช พวกไส้เดือนเนี่ยมันพรวนดิน นะนี่คือหน้าที่ของเขา มันเป็นกฎธรรมชาติที่มันลงตัวที่สุดเลยคือการจัดสรรของสามโลก ตอนแรกไม่มีสามโลกหรอก มีแต่โลกใบนี้เท่านั้นเอง มองให้ดีนะ ธรรมชาติเกิดขึ้นมามีแต่โลกใบนี้เพราะธรรมชาติมันอยู่แค่โลกใบนี้ แค่โลกของเรา แล้วธรรมชาติมันเกิดจากน้ำถูกไหม พอมีน้ำเป็นวัฏจักรแล้วเนี่ยเริ่มทีเนี่ยน้ำเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปของน้ำที่ลงมาก้อนหินก้อนนี้นี่มันก็ว่าเป็นวัฏจักร แล้วมันก็เกิดสิ่งที่มีชีวิตขึ้นในโลกนี้ เกิดสิ่งที่มีชีวิตขึ้นในโลกนี้ก็คือพืช เกิดขึ้นแล้วก็มีสัตว์เกิดขึ้น สัตว์เกิดขึ้นมันก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดขึ้นทีนี้ เดรัจฉาน คือมันไปตามยถากรรมของมันนะ วกวนอยู่แค่นี้แหละ เฉพาะสัตว์เดรัจฉานนะเพียงแต่มันเปลี่ยนแปลงเป็นสัตว์เดรัจฉาน จากสัตว์นี้มาเป็นสัตว์นี้จากสัตว์นี้เป็นสัตว์นี้ คือกินกันไปแล้วก็กินกันมา อยู่อย่างเงี้ยเป็นวัฏจักรของมันตามกรรมมันไม่รู้ดีรู้ชั่วหรอก พอแปลงร่างขึ้นมาเป็นคนเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ย พอเป็นมนุษย์มันรู้ดีรู้ชั่วถึงเรียกว่ามนุษย์ทีนี้ คือลิงนั่นแหละ สัตว์เดรัจฉานที่เป็นลิงใหญ่อ่ะ มันเริ่มเหนือกว่าสัตว์เดรัจฉานทั่วไป มองออกไหมล่ะ เห็นฝูงลิงไหมล่ะ ลิงมันจะฉลาดกว่าสัตว์อื่น เห็นไหมมันสามารถขึ้นไปเก็บต้นไม้มันสามารถที่จะ เอาค้อนมาทุบ ผลไม้กินได้ ลิงเนี่ยเป็นสัตว์ ที่กินพืช ผลไม้รากไม้ของมันมันเริ่มหาอาวุธ พอมันใหญ่ขึ้น พวกเราตังอะไรต่างๆเนี่ยมันที่มันเหมือนคน มันก็เริ่มจะมีความรักความผูกพันลูกของมัน เริ่มจะมีแบบนี้ลักษณะที่มันหวงที่มันหึงที่มันห่วงกันมากขึ้น ห่วงยาวนานอ่ะเขาเรียกห่วงยาวนาน เป็นครอบครัวที่ยาวนาน ฝูงลิงเนี่ยมันจะมีครอบครัวที่ยาวนานขึ้น นี่คือความผูกพันความห่วงหาอาทรมันเริ่มเกิดขึ้นไงเพราะสมองมันเริ่ม คิดออกมันเริ่มมีความรัก มีความชังมากขึ้น เริ่มเจ้าเล่ห์มากขึ้น แล้วเรื่องสังขารมันเริ่ม เกิดการพัฒนาคือความคิดนึกปรุงแต่งมันเริ่มมากกว่าสัตว์ทั่วไป พิจารณานะตัวนี้นะ นี่พอมาเป็นคนทีเนี่ยพอมาเป็นแม่ร่างกายนี่เหมือนมนุษย์เนี่ย นี่ก็เรียกว่ารู้บาปรู้บุญแล้ว เริ่มเห็นความดีความเลวแล้ว เริ่มแยกดีแยกเลวออกก็เลยเรียกว่ามนุษย์ ยกระดับจากสัตว์เดรัจฉานมาเป็นมนุษย์ ใน มองเห็นนะ ลำดับให้ฟังแล้ว พอเข้าใจนะตัวนี้ มาเป็นมนุษย์ พอเป็นมนุษย์ทีนี้นี่ในเมื่อรู้ดีรู้เลวนี่ คือ แยกออก แยกดีแยกเลวออก แต่คนหนึ่งมันหนักไปทางเลวคือมันสบาย ก็มองว่าเลวแล้วสบายคือปล้นเขาก็สบายไว้ ไม่ขี้เกียจใครหามากูเอาสบายไว้ พอมีอำนาจมันไม่เหมือนสัตว์เดรัจฉานนี่ มองออกไหมล่ะ มีอำนาจปุ๊บมันเริ่มมีอาวุธมันเริ่มอะไรก็เลยปล้นเขาอะ ทรมานเขาอะให้มึงตามใจกูอะ มองออกไหมล่ะข่มขู่ ข่มเหง รังแก วางแผน เอารัดเอาเปรียบ เห็นไหมล่ะนี่ เทคนิคมันก็มากกว่าลิง ก็เข้าใจไหมล่ะ มองออกไหม นี่ไอ้พวกทำบาปก็ทำบาปรุนแรงขึ้นทีเนี้ย วางแผนในการเข็นฆ่า ในการเอาเปรียบ พวกเดียวกันเองอย่างเนี้ย ให้เหนือกว่ากูก็อย่างเงี้ย นะนี่คือการพัฒนาจิต ของคนที่มันช่ำชองในการทำบาปมากขึ้น เนี่ยไอ้พวกทำบาปมากขึ้น ทำร้ายคนอื่นได้มากขึ้นเนี่ย แล้วกลายเป็นหนักขึ้นมันก็เลยต้องมีนรกเกิดขึ้น นี่ ไอ้คนที่คือนรกนี่ มันต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะว่าสัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน ทีนี้ไอ้คนที่ คอย หยิบฉวยของเขาเนี่ย ขี้เกียจทำงานแล้วไม่ได้เอาตัวเองก็ขี้เหนียว กักกักกักไม่อยากให้ใครไอ้พวกนี้มันก็เลยกลายเป็นเปรต และกลายเป็นอสุรกายที่มันคอยอยู่หลบๆซ่อนๆอยู่เงี้ยคอยลักของเขาคอยเบียดเบียนเขาอยู่เรื่อย ไอ้นี่มันใกล้ชิดมนุษย์วิญญาณก็จะเร่ร่อน เร่ร่อนเพื่ออะไรให้มันทรมาน เพราะอะไรเห็นมนุษย์กินก็หิว มันก็ และเล็มพวกน้ำมูดน้ำลายน้ำอะไรต่างๆของ เห็นไหมพวกเปรตมันก็หลาย สายพันธุ์ใช่ไหมทั้งปากแหลมปากใหญ่ท้องโตท้องกว้างท้องแฟบแล้วแต่กระดูกก็มี มองเห็นสายพันธุ์ของเปรตใช่ไหมล่ะนี่แหละเพื่ออะไรมันก็มาจากกรรม มาจากกรรมที่เขา มันตอนที่เป็นมนุษย์นั่นเอง มันอยู่ใกล้ชิดมนุษย์ นี่คุมนรกเนี่ยมันคือเป็นสัตว์เดรัจสัตว์นรกเนี่ยมันคือหนักอยู่ใต้ดินใต้พิภพเลย นี่แต่พวกเปรตพวกอสุรกายนี่อยู่ใกล้ๆนี่ใกล้ๆกับสัมภเวสีทั่วไปที่คอยเกิดนั่นแหละ ที่คอยจะเกิดเนี่ยพวกสัมภเวสีก็เรียกว่า วิญญาณคอยเล่ร่อนคอยเกิด คอยหาที่เกิด มองให้ดีนะ คือออกจากเปรตออกจากอะไรแล้วมันยังเล่ร่อนอยู่อาศัยบุญเล็กๆน้อยๆเนี่ย คือไม่หนักเท่าเปรตกับอสุรกายแต่ว่า มัน เล่ร่อนบางที มันก็อาศัยบุญ อาศัยคนบุญทำบุญทำทานก็สาธุเล็กๆน้อยๆนี่คือพวกที่คอยเกิด นี่เห็นไหม นี่คือลักษณะการยกระดับมันก็เป็นอย่างนี้ของจิต นี่ คนในที่นี้ คนนึงก็เลยเนี่ยมันมีหลายดวงจิต ที่เป็นอย่างนี้ก็เรียกว่าคนวกวนเวียนว่าย ของจิตที่เปลี่ยนแปลงเกิดดับเกิดดับเกิดดับ ที่เรากำลังทำหน้าที่อยู่เนี่ย ที่กำลังเป็นอยู่นี่แหละ เดี๋ยวโกรธ เดี๋ยวจิตเป็นกุศลเกิดขึ้นเดี๋ยวเป็นอกุศลเกิดขึ้นอย่างเนี้ย ทีนี้มันมากมันน้อย มันก็อยู่กับดีกับเลวเท่านั้นแหละดีมากก็เป็นเทวดาดีน้อยก็เป็นคน เลวมากก็เป็นสัตว์นรก เลวน้อยหน่อยนึงแค่ ไม่สร้างความเดือดร้อนแต่รักของเขาเนี่ย สัตว์นรกคำว่าสัตว์นรกต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อนเข็นฆ่าทำให้เขาหวาดกลัว ก็ใจเขาว่าสัตว์นรกใช่ไหมล่ะ คือจ้องเอาชีวิตเขาอะ เบียดเบียนเขาแบบจ้องเอาชีวิตเหมือนเรา ล่า ปูปลาหมามากะไก่ก็คือล่าเอาชีวิตเขาอะ อันนี้พวกนี้เป็นเรียกว่าสัตว์นรก จ้องล้างจองผลาญเอาชีวิตเขาเรียกว่าสัตว์นรก ไอ้พวกที่ยักยอกหลอกลวงเนี่ยเขาเรียกว่าเปรต ไม่ถึงเอาชีวิตแต่ทำให้เขาเดือดร้อน เราเรียกว่าภัยทำให้เขาเสื่อมเสียทำให้เขา สูญเสียทรัพย์สินอันนี้มันเป็นพวกเปรตอสุรกาย มองเห็นนะจิตพวกนี้นะ ถ้าดีขึ้นไปก็เป็น เทวดาเทวดาก็มีชั้นต่ำอีก เทวดาที่คอยธรรมดา ในเทวดาชั้นสูงก็ผู้นำทั้งหลาย เหมือนมัคคมานพก็เป็น อมรินทร์เป็นพระอินทร์อย่างเงี้ย เป็นเทพชั้นสูงขึ้น พวกนักบวชก็กลายเป็นพรหม พวกภาวนาพวกพัฒนาจิตของตัวเอง คือไม่สร้างความเดือดร้อนหาความสงบใส่ตัวเองนี่ก็เรียกก็เป็นพรหม จนพระเจ้าอุบัติขึ้นในโลกนี้ถึงเป็นพุทธะที่นี่นะ นี่คือยกระดับจิตออกจากความเป็นคน ออกจากความเป็นคนคนคือยังมีชีวิตอยู่เนี่ยที่นั่งอยู่นี่เรียกว่าคน แต่ภายในคนมันมี วิญญาณมาก มันมีวิญญาณเยอะ แต่มันสลับสับเปลี่ยนกันทำหน้าที่ เราต้องเรียกว่าคน ถ้าครองชีวิตของรู้ดีรู้ชั่วอยู่ก็เป็นมนุษย์ ถ้าเป็นคนดีก็เรียกว่า คนเป็นเทพ จิตเป็นเทพแต่ตัวเป็นคนก็เรียกว่านี่เป็นเทพ ถ้าอารมณ์ฌานก็เป็น พรหม พรหมจรรย์รักษาเนี่ยอย่างพวกเราถือศีลแปดมาเนี่ยเรียกว่ารักษาพรหมจรรย์อันนี้คือพรหมก็อยู่กับองค์ภาวนาสงบเย็นสบาย นี่ถือว่าเป็นพรหม รักษาพรหมจรรย์ของเรานี่แหละอย่างพระสงฆ์องค์เจ้านี่คือรักษาพรหมจรรย์อย่างเงี้ย ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่อง สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เหมือนชาวบ้านเขาอย่างเงี้ย เข้าใจจุดนี้ไหมล่ะ นี่ก็เรียกว่ารักษาพรหมจรรย์ เพื่อกำจัดกิเลสตัณหาที่มันกิเลสตัณหานี่มันก็มาจากอดีตเลยแล้ว มันสะสมหมักหมมมาแล้วเหมือนเรากินเหล้าอ่ะ เหมือนติดเหล้าพยายามออกจากเหล้านั่นแหละ ในที่ทุกวันนี้เราก็เหมือนคนป่วยนั่นแหละเหมือนนักโทษนั่นแหละ สัตว์โลกทั้งหลายนี่ก็เหมือนนักโทษนั่นแหละ นักโทษนี่ก็มาจากคดีต่างๆที่เราทำไว้ในอดีตนั่นแหละคือกรรม เนี่ยที่ต้องมาใช้กรรมอยู่ทุกวันนี้ก็อย่างนี้แหละ มันก็ต้องค่อยๆออกมันค่อยๆออกมันค่อยๆสลัดมันออก มันถึงจะบริสุทธิ์ได้ อาจจะอยู่เฉยๆบริสุทธิ์ไม่มีทาง ไม่มีทางเลย เพราะยังไงมันก็ต้องใช้กรรมเขาอยู่ดีเพราะคดีมันมาอยู่แล้ว เข้าใจคดีมาอยู่แล้วไหม จะบอกว่าคดีมันหายเองแล้วมันไม่มีเป็นไปไม่ได้นะ ศาสนาพุทธสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ไม่ใช่มันว่างโดยอัตโนมัติของมันนะ มองหอนไหม เมื่อก่อนมันว่างไงตอนที่ยังไม่มาเกิดเป็นสัตว์โลกนี่มันว่าง แต่มันยังไม่รู้พอมาเป็นสัตว์โลกแล้วจ้างก็ไม่ว่างแล้วทีนี้ เมื่อเราทำอะไรแล้วจะไปว่างบอกไม่ได้หรอก แม้แต่พวกเราติดเหล้านี่แล้วมันก็ไม่ว่างแล้ว คนติดเหล้าไม่ว่างนะเพราะมันหิว นี่ขนาดพวกเรานี่ เคยกินข้าวเช้าขึ้นมานี่เช้าขึ้นมาก็หิวแล้วนะ ต้องหาอะไรใส่ปากใส่ท้องแล้วนะ เข้าใจว่ามันไม่ว่างแล้วนะเนี่ย จิตมันเริ่มหงุดหงิดแล้วนะไม่ได้กินถูกไหม นี่แหละเขาว่ามันไม่ว่างแล้ว เพราะมันได้สะสมพวกนี้ไว้แล้ว กรรมที่เราเคยกินเช้าขึ้นมาต้องกินกาแฟนี่ไหมนี่แม่ มากินได้ถ้าไม่มาก็ไม่กินก็ได้ <laughs> นี่คือหลวงพ่อดีกินก็ได้ไม่กินก็ได้ ไม่ใช่คุยนะ ก็ฝึกให้พวกเราเห็นอยู่แล้วอ่ะกินแต่น้ำมูดก็ได้ไง นี่คือฝึกอ่ะเข้าใจยัง นี่คือออกจากมันได้แล้วไง กินก็ได้ไม่กินก็ได้ มองออกไหมล่ะถึงบอกว่า ไม่ต้องหาอะไรมาให้หลวงพ่อดีมากมายก่ายกองหรอกคือ ทำตัวเองให้ถึงพร้อม นี่คือสิ่งที่พ่อต้องการที่สุดคือพวกเราพึ่งตนเองได้นั่นคือสุดยอด ชอบที่สุดคือพวกเราสามารถเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ ก็เข้าใจจุดนี้ไหมล่ะ คืออยากเห็นพวกเราเป็นที่พึ่ง ยิ่งมาใครมาเคารพกราบไหว้ ลูกของหลวงพ่อดีโอ้โหกูชื่นใจจริงๆเลยมั้ย มองออกไหมเนี่ย ไม่ใช่ไปอิจฉานะ เห็นคนมาโอ้